สำนักงานคุมประพฤติกลาง สังกัดสำนักงานส่งเสริมงานตุลาการกระทรวงยุติธรรม ได้เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นกรมคุมประพฤติ เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ต่อมาได้มีการขยายงานสู่ภูมิภาคมากขึ้น โดยมีการนำภาคประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในภารกิจงานคุมประพฤติ และถือกำเนิดอาสาสมัครคุมประพฤติขึ้น เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันมีอาสาสมัครคุมประพฤติจำนวน สองหมื่นสี่สิบห้า ราย วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นแก้ไขและพัฒนาผู้ถูกคุมความประพฤติอย่างมีมาตรฐาน โดยบูรณาการกับทุกภาคส่วนเพื่อสร้างความปลอดภัยในชุมชน พันธกิจ หนึ่ง แก้ไขและพัฒนาผู้ถูกคุมความประพฤติตามมาตรฐานงานคุมประพฤติ สอง ส่งเสริมและเฝ้าระวังความปลอดภัยในชุมชนด้วยระบบงานคุมประพฤติ สาม ขับเคลื่อนการบูรณาการกับทุกภาคส่วนในการแก้ไขและพัฒนาผู้ถูกคุมความประพฤติ วัฒนธรรมองค์กร มีความซื่อสัตย์ ตรวจสอบได้ ภายใต้คุณธรรม เพื่อมุ่งมั่นในการพัฒนา สร้างโอกาสเพื่อปวงประชาแบบมีส่วนร่วม กรมคุมประพฤติ มีการบริหารราชการทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค มีสำนักงานคุมประพฤติทั่วประเทศ หนึ่งร้อยเก้า แห่ง กรมคุมประพฤติมีกรอบอัตรากำลัง สี่พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราย โครงการตามพระราชดำริ หนึ่ง โครงการสถานที่เพื่อให้การสงเคราะห์บ้านปูลารยอกาแลตาแป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดบ้านปูลารยอกาแลตาแป เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันมีผู้พักอาศัยสะสม สี่สิบแปด ราย สอง โครงการ To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี กรมคุมประพฤติได้สนับสนุนให้หน่วยงานในสังกัดดำเนินการตามแนวทางของโครงการ To be Number One โดยสนับสนุนให้เข้าร่วมประกวดชมรม To be Number One ทั้งในระดับภาคและระดับประเทศ อีกทั้งยังมีภารกิจหลักในการดำเนินการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชน ด้วยระบบงานคุมประพฤติ ซึ่งนับว่าเป็นงานที่สำคัญในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา โดยพนักงานคุมประพฤติมีหน้าที่สืบเสาะและพินิจคุมความประพฤติ โดยมีผู้ถูกคุมความประพฤติทั้งหมด สามแสนเก้าหมื่นแปดพันยี่สิบเอ็ด ราย รวมทั้งสงเคราะห์ภายหลังปล่อยและสนับสนุนให้ชุมชน และภาคประชาสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรม เพื่อเสริมสร้างความสงบสุขในสังคม ผลงานที่สำคัญตามนโยบาย หนึ่ง การแก้ปัญหายาเสพติด มีกระบวนการจำแนกคัดกรองผู้กระทำผิดตามระดับความรุนแรง และมีโปรแกรมแก้ไขฟื้นฟูให้เหมาะสมกับสภาพปัญหาของแต่ละราย โดยได้มีการพัฒนากระบวนการเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้น มีขั้นตอนคือ มุ่งเน้นบูรณาการระบบฐานข้อมูล บูรณาการภาคีเครือข่าย และพัฒนารูปแบบการติดตามประเมินผลและการรายงาน ภายใต้ชื่อ DRIP Model เพื่อลดการกระทำผิดซ้ำให้เหลือไม่เกินร้อยละหก สร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน และเพื่อให้สังคมปลอดภัย ความปลอดภัยของสังคม ได้มีการนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัว อี เอ็ม มาใช้เฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับประชาชนและสังคม ในส่วนของกฎหมายมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำ เจ ซอ จะมุ่งเน้นในประเด็นด้านการเฝ้าระวังและติดตามผู้กระทำผิดภายหลังพ้นโทษ ผลงานเด่นด้านการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม กรมคุมประพฤติได้รับการคัดเลือกให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบต่อเนื่องเป็นปีที่สามในระดับกระทรวงยุติธรรม ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่สอง และมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ไอ ที เอ อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด คะแนน จัดอยู่ในระดับผ่านดี ซึ่งเป็นหนึ่งในสองหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมที่ผ่านเกณฑ์ดังกล่าว กรมคุมประพฤติคุ้มครองให้ความปลอดภัยแก่ประชาชน อำนวยความยุติธรรม สร้างสรรค์ความสุข ป้องกันและปรับคุณภาพชีวิตแก่ผู้ก้าวพลาด ให้โอกาสร่วมในสังคมด้วยความเชื่อมั่นโดยหลักกฎหมายและนวัตกรรม คุมประพฤติ แก้ไขฟื้นฟู ชูความเชื่อมั่น สังคมปลอดภัย